คำเตือน คลิปที่ท่านกำลังได้รับชมต่อไปนี้ เป็นคลิปของทีม LoserStudio นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยล่ะ ไม่งั้นเขาโกรธจริงๆด้วยนะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย ลูเซอร์
นารูโตะคุง นายเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ ว่าไง เจ้าขี้เหลี่ยม
อะไรที่คุณทำไปเมื่อตะกี้เนี่ย สุดยอดมากๆเลยครับ ไม่คิดเลยว่าหลังจากการฝึกในหมู่บ้าน คุณยังจะมาฝึกต่อที่นี่อีก คุณนี่พลังล้นเหลือจริงๆ
ไม่หรอก ฉันว่าฉันก็เหมือนนายนั่นแหละนะ การฝึกอะมันไม่มีวันจบหรอกนะ มีแต่ฝึกกับฝึกให้มากขึ้นเท่านั้นแหละ
ก็จริง การฝึกฝนสำหรับตัวฉันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วล่ะ ถึงแม้ว่า ทั้งๆที่รู้ฝึกไป ก็ไม่สามารถเก่งไปกว่านี้ได้แล้ว วีรบุรุษแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ นายรู้สึกยังไงที่ได้เป็นวีรบุรุษ
ฮะ
มันเป็นอะไรที่คุณต้องการมาตลอดไม่ใช่หรอครับ การยอมรับจากทุกคนในหมู่บ้าน
ฉันไม่ต้องการ จริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยฉันอะไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยนะ
วีรบุรุษ คือผู้คอยปกป้องและดูแลพวกเราทุกคน และมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องโชกุนเหมือนที่คุณชิกามารุเคยพูดเอาไว้ ฉันไม่เคยเข้าใจความหมายของมันเลย วีรบุรุษ มันเป็นอะไรที่เข้าใจยากว่าไหมครับคุณนารูโตะ
วันนี้นายเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคิ้วเหลี่ยม
ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ ทำไมช่องว่างระหว่างเราถึงมากนะครับ มันเหมือนตอนให้ผมฝึกฝนตัวเองเป็นยอดนินจาแค่ไหน คุณก็มักจะนำหน้าผมอยู่หนึ่งก้าวเสมอ อุซุมากิ นารูโตะ
อืมอืม
ด้วยเหตุนี้
โอ้ย
ผมจึงมาท้าประลองกับคุณ
ฮะอะไรนะ
ได้โปรดเถอะครับ ท่านนารูโตะ วีรบุรุษแห่งบ้านโคโนฮะ ผมก็แค่อยากรู้ว่าการฝึกฝนที่ผ่านมาเป็นยังไง มันสามารถเทียบระดับชั้นของเราสองคนได้หรือไม่
เราก็ฝึกด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่นา
อะไรอะไรตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ คุณนารูโตะ
เฮ้องั้นก็จัดไป
เยี่ยมไปเลย ถ้างั้นวันพรุ่งนี้เรามาประลองกันที่นี่นะครับ จะได้รู้ว่าที่ฝึกฝนหนักกันมา มันทำให้เราทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งมากกว่าเดิมเพียงใด ดังนั้นต้องห้ามออมแรงนะครับ
เยี่ยม ถ้านายต้องการแบบนั้นนะ เราก็จะต่อสู้กันแบบไม่มีกั๊กและหยุดพัก ฉันจะไม่หยุดสู้กับนายจนกว่านายจะบอกว่ายอมแพ้นะ
นั่นแหละ ที่ฉันใฝ่ฝันมาโดยตลอด งั้นพรุ่งนี้เรามาเริ่มประลองกันตอนสายๆ ไม่สิ เอาไปตอนเช้าเลยดีกว่า ไม่เอาไม่เอา เอาเริ่มตั้งแต่แสงออกมาเลยดีที่สุด หรือว่า
เฮ้ เอางั้นเอาเป็นว่าเอาไปตอนเที่ยงแล้วกันนะ
ก็ดีนะครับ
เยอะ เยอะฮะ ยูยูฮึบ
นายนี่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยจริงๆ นารูโตะคุง
นั่นมันก็แค่คำทักทายนะ ของจริงเนี่ยมันอยู่ต่อจากนี้ต่างหาก
นั่นสิ จัดมาหนักๆเลยนะครับ
โย่ โย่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  โย่โย่ โย่ โย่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 กระถางยี่ของพลัง โย่ฮึโย่ฮึโย่ฮึโย่ โย่โย่โย่อืมฮึโย่ฮึ โย่เออเออ โย่ฮึโย่ฮึโย่ ฮึโย่ฮึโย่เออ เออโย่เออโย่โย่โย่เออโย่ โย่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 ฮึ โย่ โย่ฮึโย่โย่โย่ฮึ โย่เออ โย่ อีโย่ โย่โย่อี ฮึโย่ อือ
ท่าเตะสลาตันโคโนฮะอีกอันหนึ่งแถมให้ ท่าเตะจักรพันลูกสิงจ้า
โย่ โย่โย่ โย่ เออ โย่ โย่ฮึโย่ โย่อือ โย่ โย่โย่ โย่ โย่ โย่โย่โย่ โย่ชู โย่เออ เออ โย่โย่ โย่จู โย่โอ้ เออ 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 โย่โย่ โย่โย่เออโย่เออโย่ โย่ โย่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  โย่โย่โย่ อืม เออ โย่โย่ กระสุนวงจักร เอ นี่ถือว่านายโชคดีนะเจ้าคิวเหลี่ยมฉันใช้พลังไปแค่ครึ่งเดียวเอง
ฉัน ฉันไม่ได้บอกให้นายใช้พลังครึ่งเดียว มันเหมือนกับว่าฉันไม่คู่ควรการประลองกับนายรู้ไหม ยกโทษให้ผมด้วยท่านอาจารย์ไก่ เพื่อจะได้เติบโตเป็นยอดนินจาที่แท้จริง ผมจำเป็นจะต้องใช้กระบวนท่านี้ ประตูจักระทั้งสามของข้า จงเปิด ยา
เยอะ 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 เยอะ
บัวบานภายนอก
หมดยกแรกแล้ว เฮ้อย่าเพิ่งรีบร้อนแล้วสิเจ้าคิ้วเหลี่ยม การประลองสั้นๆนั้นน่ะมันน่าเบื่อฉันเลยแอบไปขโมยเครื่องดื่มจากห้องของป้าเซนเดะมานะ พักดื่มอะไรกันก่อนมาจะได้ใจเย็นขึ้นหน่อยไง
นี่ไม่ใช่เวลามาพักนะนารูโตะคุง
นายไม่คิดว่าจะลองสักหน่อยเหรอ มันเป็นน้ำดื่มของยอดนินจาของโคโนฮะเลยนะเจ้าคิวเหลี่ยม
เอ๋
นี่มันเหล้าสาเกชัดๆเลยนี่นะ
ขมจัง
ยอดนินจาแห่งโคโนฮะ ซ่อนเหล้าสาเกไว้ในขวดน้ำเนี่ยนะ ทำไปได้ พอแล้วเจ้าคิวเหลี่ยมส่งขวดเหล้าให้ฉันนะเยอะ เออ โอ๊ยเจ็บเป็นบ้าเลยเป็นอะไรของมันวะเนี่ย โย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  โย เฮ้เฮ้เจ้าคิ้วเหลี่ยมนายเป็นอะไรไหมเนี่ยฮะ โย เออเออ โยโย โย โยโยเออ โยเออ โยเออโยเออ เออ โย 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 เออ โยโยเออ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  โยโยเออเออเออ เออเออเออ เอออืม โย เย เย โย โยโย โย เออเออ เออเออ โย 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 จุ โย โยโย โยโยโย โยโยโย กระสุน วงจักร
กระสุนวงจักรโยนก่อน
เออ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 
มันเกิดอะไรขึ้น มันก็ดื่มจนนั่นจำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย โอ้ย
คุณนารูโตะคุณไปนอนทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ
ช่างมันเถอะ หลังจากเราประลองกันเสร็จแล้วอ่ะนายค่อยไปถามป้าสนิทดูแล้วกันว่านายเป็นอะไรไป
การต่อสู้ครั้งนี้สุดยอดมากๆเลยครับนารูโตะคุงฝีมือของคุณไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับแต่ว่าหากเราต่อสู้แบบนี้ในการสอบจูนิน ผู้ชนะอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะครับ
ฮึบโยโย
หยอ
โย โย โยฮึบโยฮึบโยฮึโยฮึบโย ฮึบโยโยฮึบโย ฮึ โยโย อ โย โยโย โย โย อีโย โย โยโยโย โย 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 อือ อืม เพื่อที่ฉันจะได้เป็นโฮเงะ ฉันจะไม่ยอม ฉันไม่มีวันยอมแพ้นายแน่ๆ
ผมก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน เพื่อปกป้องเกียรติ และวิถีแห่งนินจา นายพร้อมจะสู้กับฉันไหม นารูโตะคุง
คลิปนี้ทำเพื่อฉลองครบรอบหนึ่งร้อย Subscribe ของ Channel LoserStudio นะครับผมก็ คลิปนี้ สนุกสนุกอลังการงานขี้มากก็อาจจะมีคนพากย์ไปแล้วแหละแต่มันสนุกดีอะไรอยากมาพากย์ดูก็ ขอบคุณที่รับชมมาก ก็ตอนนี้ก็ร้อย Subscribe แล้วอาจจะมีออกมาเรื่อยๆละมั้งออกมาเรื่อยๆแหละ ก็พากย์โดยกับกับคลิปนี้ก็พากย์โดยกับคุณคุณ Poonny LoserStudio อีกคนหนึ่งนะครับผมก็พากย์เป็นร็อคลีนะฮะผมก็ผมก็พาเป็นนารูโตะนะครับผมก็ นะครับ ก็ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้ว อย่าลืมกดไลค์และ subscribe แฟนเพจด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าจะรับชม